ในบริบทของการรบสมัยใหม่เนี่ยความได้เปรียบในการต่อสู้แบบ dogfight กลับเป็นรองไปละเครื่องบินอินเดียนี่ที่ถูกยิงตกนะขีปนาวุธเมทริออร์เนี่ยไม่ได้ยิงเลยนะรู้ตัวอีกทีไล่ตูดมาแล้วนักบินต้อง eject โดดหนีอะเรดาร์บนอากาศคือ AWACS ผมจับได้300เรดาร์คุณจับได้200ผมเห็นคุณก่อนเครื่องบินที่สมรรถนะต่ำกว่าก็สามารถยิงเครื่องบินที่มีสมรรถนะสูงกว่าร่วงได้ สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการดีบีซัวเถาวันนี้เรามาพบกัน วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องประเด็นบางประเด็นที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นการเข้าใจผิดไม่ตรงกับข้อเท็จจริงอย่างแรกเลยเนี่ยสงครามกับอินเดียปากีสถานเนี่ยข่าวที่ปรากฏออกมาตามสื่อต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไทยหรือเทศ ออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่าเครื่องบินจีน J10C เนี่ยที่กองทัพอากาศปากีสถานใช้เนี่ย เหนือกว่าเครื่องบินรบฝรั่งเศสหรือ Rafale ที่ว่าสเปคสูงกว่าดีกว่าราคาแพงกว่านะฮะสู้ J10C ที่ผลิตจากจีนไม่ได้ซึ่งอันนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นความเข้าใจที่ คลาดเคลื่อนไม่ถูกต้อง นะฮะจริงอยู่เครื่องบิน J10C เนี่ยยิง Rafale ตกแต่ว่าในบริบทของการรบสมัยใหม่เนี่ยความได้เปรียบในการต่อสู้แบบ dogfight นะฮะเจอหน้ากันแล้วมาไล่ยิงกันดูว่าโอ้โห ปืนใครยิงได้ไกลกว่าอาวุธใครดีกว่า Aerodynamic Design ใครดีกว่าเครื่องยนต์ใครแรงกว่ากลับเป็นรองไปละการต่อสู้เป็นหลักคือการต่อสู้ระบบอาวุธ ระบบเรดาร์ เรดาร์ใครจับได้ไกลกว่ากันผมจับได้300เรดาร์คุณจับได้200ผมเห็นคุณก่อน ผมเห็นคุณก่อนผมล็อกเป้าผมยิงขีปนาวุธผมสอยคุณตั้งแต่200กิโลละแต่ในขณะเดียวกันคุณจะยิงผมได้เนี่ยคุณต้องเข้ามา150กิโลนี่คือความได้เปรียบเสียเปรียบเพราะฉะนั้น การต่อสู้แบบ dogfight เนี่ยก็จะลดความสำคัญลงนะฮะเขาจะต่อสู้ด้วยลูกยาวต่อสู้ยิงกันด้วยขีปนาวุธเป็นหลักนะฮะปัจจัยมีอยู่2ปัจจัยเรดาร์ใครจับได้ไกลกว่ากันขีปนาวุธใครยิงได้ไกลและมีความแม่นยำต่อกันมีความสามารถในการแยกแยะติดตามเป้าหมายฝ่ายตรงข้ามจะใช้ระบบหลอกล่อทิ้ง flare ทิ้งพลุอะไรเงี้ย เครื่องต้องแยกแยะออกว่าอันนี้ไม่ใช่ความร้อนจากเครื่องยนต์นะอันนี้คือระบบ สามารถติดตามเป้าหมายต่อโดยไม่หลงทางมันเป็นการ integrate ของเรดาร์เรือเรดาร์ภาคพื้น เรดาร์บนเครื่องบินแล้วมันยังมี AWACS เครื่องบินเรดาร์ที่ขึ้นไปแล้วมันจับสัญญาณฝ่ายตรงข้ามได้ไกลกว่าเครื่องบินรบธรรมดาเนี่ยแล้วต่อมาเนี่ยมันก็มีเรื่องของ คอมพิวเตอร์เอามาใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยมันกลายเป็น AI นะครับ และเรดาร์เนี่ยมันไม่ใช่มีเฉพาะเรดาร์ผิวน้ำ เรดาร์ใต้น้ำเรดาร์ยามฝั่งเรดาร์บนอากาศคือ AWACS แล้วมีเรดาร์บนอวกาศ คือ GPS ของจีนก็คือไปโต เพราะฉะนั้นเนี่ยมันแทบจะไม่มีโอกาสเลยที่ว่าเครื่องบินกับเครื่องบินเนี่ยจะมาต่อสู้กันแบบ dogfight เหมือนสมัยก่อน นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่ง ว่าเมื่อเรากำลังพูดถึงระบบ Integrate ในการรบเหมือนระบบ Aegis ของอเมริกา แล้วก็มีระบบ Electronic Warfare นะฮะ ความสำคัญของเครื่องบิน ความคล่องตัวระบบอาวุธ แบบสมัยก่อนเนี่ยอาจจะมีความจำเป็นน้อย เครื่องบินที่สมรรถนะต่ำกว่าที่แต่มีระบบ Integrate Warfare ที่เหนือกว่าเนี่ย ก็สามารถยิงเครื่องบินที่มีสมรรถนะสูงกว่าร่วงได้นะครับ อย่างเช่นในกรณีที่เครื่องบิน J-14 ของปากีสถานยิงเครื่อง Rafale ของฝรั่งเศสของอินเดียตกนะครับ อันนี้เป็นการพิสูจน์ ระบบ Integrate Warfare ของสงครามสมัยใหม่ เพราะฉะนั้นนี่การพูดว่า J-14 เหนือกว่า Rafale โดยเอาเครื่องบินต่อเครื่องบินมาเทียบกันเนี่ยไม่ถูกต้องละนะเราต้องมองว่าระบบ Integrate Warfare ของปากีสถานเนี่ยเหนือกว่าอินเดียอันเนี้ย ต้องใช้คำนี้ถึงจะถูก Rafale ความคล่องแคล่วหรือ maneuverability เหนือกว่า J-14 อันนี้ชัดเจนอย่างที่ผมบอกไงว่า maneuverability เนี่ยคุณสามารถทำผาดแผงใช่ไหมไต่ในมุมชันกว่าล่อนในมุมชันกว่าทำท่าทางที่ว่าเครื่องอีกลำเนี่ยทำไม่ได้ ทำให้คุณสามารถพลิกจากการที่อยู่หลังเขาอยู่หน้าเขาเนี่ยกลับมาย้อนกลับมาอยู่หลังเขาเพื่อไปยิงเครื่องบินลำหน้าอันนี้คือ maneuverability ซึ่ง Rafale เนี่ยเหนือกว่าแน่นอนนะฮะ แล้วก็การที่เครื่องบินเนี่ยมีความสามารถในทาง aerodynamic สูง นะครับ มันต้องมีเครื่องยนต์ที่มีสมรรถนะสูงด้วยมันเป็นฝาแฝด อินจันติดกันนะฮะถ้ามีความสามารถใน aerodynamic สูงแต่เครื่องยนต์คุณทำไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องไปด้วยกันระบบเรดาร์ระบบอาวุธของ Rafale เนี่ยก็ไกลกว่า J-14 ระยะเนี่ย ขั้นต่ำยิงได้150กิโลเมตรขึ้นไปนะฮะขึ้นไปเป็น ramjet propulsion นะครับส่วนในด้านของ J-14 เนี่ยก็เป็น Delta Wing ปีกสามเหลี่ยม แล้วมันก็มี canard design canard design เนี่ยโอ้ในทาง aerodynamic มันก็จะดีขึ้นระบบของ Rafale เนี่ยเป็นระบบที่มีความก้าวหน้าของชั้นนำของโลกเลยเทียบกับระบบของจีนนะครับ แต่ว่าข้อเสียเปรียบของ Rafale เนี่ยคือจำนวนน้อยเนื่องจากราคามันแพงราคามันก็มีตั้งแต่150ถึง280ล้านแล้วแต่ว่าคุณจะติดเฟอร์นิเจอร์อะไรติดอาวุธอะไรติดอุปกรณ์อะไรราคามันก็ขึ้นไป200กว่าล้านขณะที่ J-14 ก็มีราคาประมาณ40ล้านเหรียญนะครับแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ก็ให้มาค่อนข้างครบอินเดียมี Rafale อยู่36ลำเจ้าส่วนปากีสถานเนี่ยมี J14 ประมาณ 50-60 ลำ เอาระบบทุกอย่างมันดีกว่าหมดอะแต่ถึงไม่ใช่ dogfight เนี่ย Rafale มันก็ยังมีเรดาร์ BRV ขีปนาวุธยิงได้ไกลกว่า J14 แถมระบบรบกวนสัญญาณของอีกฝ่ายเนี่ย Electronic Warfare ที่เขาเรียก Spectra ก็ของอินเดียก็มี แล้วทำไมถูก J14 ยิงตก ตรงนี้แหละฮะ ผมถึงบอกว่ามันเป็นระบบที่เขาเรียก Integrate Warfare มันรวบรวมทุกอย่างเนี่ยเหมือนระบบ Aegis ของอเมริกาเนี่ยมันใช้ตั้งแต่ดาวเทียมบนอวกาศ เครื่อง AWACS บนอากาศ เรดาร์ภาคพื้น เรดาร์บนเรือ เรดาร์ที่อยู่บนเครื่องบินเอง โอ้มันสารพัดมันใช้ Integrate อยู่ที่ว่า ระบบ Integration System เนี่ยของใครเนี่ยจะเหนือกว่ากัน ตรงเขาตัดสินกันตรงนี้ละ สงครามสมัยใหม่เขาตัดสินกันตรงนี้ละ ก็เลยสรุปว่าอินเดียแพ้ครั้งนี้เนี่ยเพราะ คิดว่า ตัวเองเหนือกว่าทุกอย่างนะก็เลยประมาท เพราะฉะนั้นเนี่ยความเสถียรประสิทธิภาพการทำงานได้หลากหลายเนี่ยมันสู้จากฝั่งปากีสถานไม่ได้ เพราะของปากีสถานเนี่ยระบบ Integrate Warfare ทั้งเซตเลยเนี่ยมันมาจากจีน ไอ้เครื่องบินอินเดียวิ่งขึ้นเนี่ยเข้ามาใน AWACS ของปากีสถานนี่เขารู้แล้วเขาก็สั่ง J14 วิ่งขึ้น J14 วิ่งขึ้นเนี่ยเขาปิดเรดาร์เขาไม่เปิด เพราะถ้าเปิดเรดาร์เนี่ยจับเครื่องอินเดียเนี่ยแล้วล็อกเป้าอินเดียเขาจะรู้ทันทีนะฮะ ว่าเขาโดนล็อกเป้าจากเครื่องบินปากีสถาน แล้วอีกอย่างเนี่ยเรดาร์ของเครื่อง Rafale มันไกลกว่า มันจะจับ J14 ได้ก่อน เพราะฉะนั้นไม่มีประโยชน์เลย เขาถึงได้ใช้วิธีเนี่ยเขาใช้สัญญาณเรดาร์จากเครื่อง AWACS นะฮะแล้วก็บอกว่าเครื่องบินอินเดียอยู่นี้ แล้วให้ปากีสถานเนี่ย J14 ยิงก่อน แล้วปัญหาอีกข้อหนึ่ง อย่างของ Rafale เนี่ยขีปนาวุธ Meteor มันยิงได้ไกลกว่า PL-15 ของจีนอ่ะสเปคที่จีนขายจรวด PL-15 เนี่ย อันนี้มันยิงได้ 150 โล แค่นั้นเองนะ คนเขาเลยสงสัยว่าเฮ้ยอันนี้มันใช่สเปคที่จีนขายปากีสถาน หรือว่าสเปคที่จีนใช้เอง ซึ่งมันก็น่าจะเป็นสเปคที่จีนใช้เอง มันยิงเกิน 150 โลมันโดน Rafale ก่อนนะ ก็คือสาเหตุว่าทำไม J14 ถึงเอาชนะ Rafale ได้ เครื่องบินอินเดียนี่ที่ถูกยิงตกนะ อาวุธยังอยู่ครบเลยนะขีปนาวุธ Meteor เนี่ยไม่ได้ยิงเลยนะ มาแบบเซอร์ไพรส์จริงๆอ่ะไม่รู้ตัวเลยอ่ะรู้ตัวอีกทีขีปนาวุธไล่ตูดมาแล้ว นักบินต้อง eject โดดหนีอ่ะคิดดูแล้วกัน ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าระบบของใครเหนือกว่ากัน ซึ่งวันนี้ก็ได้พิสูจน์แล้วว่าระบบที่จีนใช้นี่ไม่ธรรมดานะฮะ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DB ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร